สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เรามีทีเด็ด
ถูกต้องครับผม มีนางฟ้าเข้าบ้านครับผม
เรามี โปรโมชั่นเลย คนที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดานะครับคนที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดานะครับ
ครับผม
แล้วก็รถเล็กๆนะครับพร้อมใช้งานเนี่ยต้องคันนี้เลย
บอกเลยว่าไม่ถึง200,000ครับผมคันนี้
คันนี้เป็นอะไรน้องเอ็กซ์
เป็น Toyota Yaris ปี 2011 ครับพี่พี
โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าปีสูงอยู่นะครับแล้วมาพร้อมกับล้อแต่งด้วยนะครับ
ครับผม ใช่
สวยๆเลยคันนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าที่เห็นเป็นสีชาเนี่ยครับ
ครับผม
ก็คือหุ้มฟิล์มมาเนาะ
ครับผม เจ้าของเก่าชอบ
เจ้าของหุ้มฟิล์มมา เขาชอบแบบว่าแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
ดุดัน <laughs> เก่าแล้วพี่อันนี้เก่าแล้ว
เก่าละโตโยต้ายาริสนะครับผม
เก่าแล้ว ครับผม
สวยๆกันเลยทีเดียวน้องเอ็กซ์เป็นปี 2011 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับล้อแบบเป็น
ครับผม
15 นิ้วสวยๆนะครับ แก้มแอบซิ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็กระจกเป็น Kevlar นะครับ ก็แอบซิ่งกันอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าท้ายสวยนะครับรถถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ สีสันนี่คือน้องเอ็กซ์เอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ไม่มีริ้วรอยครับผม
ไม่มีริ้วรอยเลยนี่ฮะ มีท่อซิ่งอีกหนึ่งใบนะครับผมท่อ
นิดหน่อย
JS สวยๆกันเลยทีเดียว
ตรงนิดนึง
นี่ดูมุมนี้ดีกว่า ชอบมุมนี้มากๆเลยน้องเอ็กซ์ มันเงามากอ่ะ สีถือว่าโอเคอ่ะ
คุณค่า
บอกเลยแสนกว่าบาทฮะตกกระจายแน่นอนครับ
ครับผม
ราคาวีออสตกใจครับผมบอกให้เลยนี่ยาริสนะ
<laughs> กระเด้งหมด เดี๋ยวครับ
โอเค มาดูภายในหน่อย ชวบ แผงประตูก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สตาร์ทรถหน่อย คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับผม โอ้โห ติดชึ่ง แม่มาพร้อมกับเสื้อโตโยต้าเลยนะครับ ทีมงานเรานะครับ มาตรฐานครับผม ซื้อกระจกก็เรียบร้อยอย่างมากๆนะครับผม แล้วก็ภายใน พวงมาลัยเป็นนาดี้ด้วยนะครับ สวยๆก็เลยทีเดียว
ดูเรือนไมล์สิพี่พี
หัวเกียร์เป็นไทเทด้วยนะครับ
ครับผม
เรือนไมล์ก็สวย
เรือนไมล์เรนโบว์ครับผม
แลมโบนี่ไอติมหรือเปล่าไอติมนี่เป็นแลมโบใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเรือนไมล์พี่พี <laughs> พี่ก็ส่งมาแบบว่าแต่ละอันอะเนาะ
ไปยาว
ผมก็ไม่ทันแล้วผมเด็กไม่ใช่เด็ก90แล้วพี่นะอายุ
คบกันยาว ทำไมต้องมูลี่กันด้วยอ่ะ90แล้วไงใช่ไหมนิว
เนี่ยแหละ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าขับดีมากนะครับ
ครับผม
คันนี้ผมขับมาแล้วนะครับ ตอน test เนี่ยผมขับมาเรียบร้อยแล้วนะว่ารถ ก็เรียบร้อยมากๆนะครับ พรม TRD สวยๆนะครับ เบาะหนัง
ครับ
นะครับ เบาะเดิมสะอาดนะครับ คอนโซลสวยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ก็เรียบร้อยนะครับดูห้องท้ายนิดนึง เบาะท้ายก็สะอาดเอี่ยม เรียมกิฟไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผมสะอาด
ชูเอ
ท้ายก็สวยนี่ ไม่ขี้เหร่เลยนะจ๊ะนะครับ
ใช่
ห้องเก็บของก็เรียบร้อย ขอห้องเครื่องหน่อย คันนี้บอกเลยราคาตกใจนะครับ ขายรถแหลกแจกแถมกับ FC กันไปเลยทีเดียวนะครับผม
จัดให้ครับผม อยู่ตรงที่ เชิญเลยครับผม
มาดูกันนะครับผม นี่ฮะห้องเครื่องก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆเดินสะอาดนะครับสีขาวนะครับ
เดิน ครับผม
ไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับคันนี้นะครับ
จริงมั่นใจ
ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ
สอง
โอเค คันนี้พี่บอกเลยน้องเอ็กซ์
คันนี้
เห็นราคาหน้าร้านอยู่แวบๆ
ขายอยู่เท่าไหร่ 17,900
179,000 บาท
ครับผม
เราไม่ขาย
เราจัดให้ FC เท่าไหร่ดีครับพี่พี
แล้วเราก็ไม่ขายเลยเรากลับบ้านเลย
ไม่พี่ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ขายก่อนขายของเราต้องขายของก่อนพี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ฮะ
ครับผม
โอ้โห สวยงาม
ถ้าจะหิวข้าวไม่หิวข้าวคงจะปวดท้องไม่ดี
เป็นไปได้เมื่อกี้ปวดท้องไปรอบแล้ว
รีบจัดเลย
คันนี้เอาไปเลย 169,000 บาท
เอาแค่169,000ลดไป
ไฟ
10,000 ต่ำ
ไม่ใช่ 10,000สิเพราะว่ารถรุ่นนี้เขาขายอยู่ประมาณ20 กว่านะครับผม
ๆโอ้ราคาในตลาดเนาะ
แต่ว่าเราเนี่ยขายถูกตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่เราลดราคาอีกลดอีกลดอีกปีใหม่ลดแหลกแจกแถม
ครับผม <laughs> จัดไปครับผม
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเราช่วยเหลือ
ให้
FC กันได้นะครับใครที่มี
ก็ แบ่งปันกันใช้
งบน้อยแบ่งปันกันไปครับไม่มีปัญหาไฟแนนซ์จัดได้เท่าไหร่รู้ไหม
จัดไป เท่าไหร่ครับพี่
270,000
เฮ้ยเกิน
ดีดีไม่ดีจัดเหลือเงินอีก 100,000 แก้เซ็งด้วยนะโอเคถ้าสนใจก็ติดต่อมาไม่มีปัญหานะครับ
ตอนนี้ทะลุงบเลยนะพี่พี ทะลุไปเลย
EP หน้ามีอะไรว่ากันขอบคุณครับ
จัดไปครับผม จัดไป